คนที่อยู่ใน 16 เมตรนะโอ้ไอ add-on นี้คือสัตว์ ที่สุด ไอ2 add-on นี้คือ combo god เลยใช้ ว้าว คลิปแนะนำตัวเองแนะนำตัวเองไง ทำไมได้ด่านนี้อีกแล้ววะ เอ้ากูลืมเอา add-on ออก ทุกคนผมลืมเอา add-on ออกโอ้อะไรวะเนี่ย Q&A เหรอ Q&A ทำไปแล้วครับ ใส่โมลี่มาด้วยปะเนี่ยกูอ๋อโอเคไม่ได้ใส่ ผมลืมเอา add-on ออกไอ้เหี้ยเอ้ย เอาติดอะไรวะเนี่ยไอ้สัสเอ้ย ไป พอซอ พอซอคือใครอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยผมว่าถ้าใส่ add-on นี้โกงครับ เวลามันถูกกีดขวางแล้วมันวิ่งช้า เฮ้ย จริงๆนะเนี่ยถ้าใส่ตอนนี้คือโกงเลยอะเนี่ยมันเก่งเกินอะ มันวิ่งเข้าไม้ไม่ทันอะ บางจังหวะ ไม่เอานี่ เอาไว้นี่ดีกว่า แล้วเมื่อไหร่มันจะพับไม้กันวะ คือถ้ามึงไม่พับไม้เนี่ย กูก็จะไม่ ได้ใช้ perk ไม่ได้ใช้ add-on นะเว้ยเพื่อน ใช้ ว้าว แล้วคือตอนพุ่งชนอ่ะมันก็ติด ไอ้นี่เข้าใจปะ มันก็ติด เรียกว่าอะไรติด slow อ่ะเพราะว่าชนปุ๊บมันจะติด slow get ปะคนที่อยู่ใน16 เมตรนะโอ้ไอ้ add-on นี้คือสัตว์ ที่สุด เอ้าไอ้เหี้ยไม่ได้มาทางนี้ว่ะ โอ้โหเย็ดแม่นี่ combo god เลยสัตว์ ไอ้สอง add-on นี้คือ combo god เลย จริง มันแอบก็ไม่ได้ แอบก็ไม่ได้16 เมตร16 เมตรนี่ถือว่าไกลอยู่นะผมไม่ถือว่าใกล้นะ add-on สีเขียวทำให้เห็นตัว add-on สีแดงพังไม้พังไม้ปุ๊บ เขาพับไม้ใช่ป่ะเรากดคลิกพังไม้พังไม้ปุ๊บเขาติด slow แน่นอนเพราะว่าเขาอยู่ในระยะ16 เมตรของเราเขาจะวิ่งฉีก ก็ไม่ได้นะมัน stun มันหยุดแค่ 1.5 วิเองอะ My God My God สารประกอบ33ถามในท้องถาม เดินช้าปะ ตอนอยู่ใกล้ๆ ตอนพุ่งชน กำแพง ช้ามากปะ ช้าโคตร เฮียทุกคน นี่มันกำเนิด จุติ killer ที่โหดที่สุดตัวใหม่เลยเนี่ยถ้าใส่ add-on อันเนี้ยมันจุไม่ได้ มันวิ่งเข้าเห็นคือเห็นได้ชัดเลยตอนที่ไอเนี่ยครับตอนที่ไอเดวิดที่มันจะวิ่งไปเข้าไม้อะปกติจะต้องวิ่งเข้าทันนะ แต่คือมันโดนพอผมพุ่งชนกำแพงปุ๊บแล้วมันเข้ากำแพงมันเข้าไม้ไม่ทันอ่ะผมรู้เลยว่ามันติดมันน่าจะหนืดมากแล้ว เฮีย ยังสุด กูบอกเลย จริง โหดเลยอะถ้าใส่ตอนเนี้ยคือแม่ง จากแบบเล่นมันเฉยๆกลายเป็นโหดด้วยอะ